สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Welcome สู่ another vlog กับชีวิตในซิดนีย์กันนะคะ วันนี้นะคะไปเดินเล่นริมชายฝั่งตะวันออกของซิดนีย์ด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เป็นชายฝั่งยอดฮิตแล้วก็สวยงามน้ำทะเลสวยมากนะ เราตั้งใจที่จะไปเดินบนสะพานไม้นะ ริมสุสานเพื่อนๆ และหลังจากนั้นนะคะจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศงาน Granny Smith นะคะ เป็นงานฉลองประจำปีแถวบ้านเราค่อนข้างยิ่งใหญ่อลังการเหมือนกันนะเพื่อนๆ เป็นงานที่ระลึกถึงคนที่เขาค้นพบเพาะพันธุ์แอปเปิลเขียว Granny Smith นะคะ ยังไงไปชม vlog กันได้เลยค่ะ สวัสดีจ้า ทุกคนเปิดคลิปกันจ้า ตอนนี้เราก็ อยู่ที่ ทะเลนะเพื่อนๆ อยู่ทะเลแถวแถวไหน แถวแถว บอนได แต่ว่า อุ้ย ไม่ได้นั่งรถลงที่บอนไดซะทีเดียวนะ เพราะว่าจะทำการเดินแบบ เดินริมทะเลทุกคน ซึ่ง ไม่ได้อยากเริ่มจากบอนได เพราะว่ามันจะไกลไป นะครับ ก็เลยลงก่อนถึงนั้นสักนิดหน่อย ซึ่งก่อนมาที่นี่เรานั้นไปกิน เบเกิลมาทุกคนในเมือง แล้วก็มาเดินที่นี่ต่อเลยนะ สำหรับ route ของการเดินวันนี้นะคะ เราจะเริ่มกันที่ Hunter Park นะเพื่อนๆ ก็จะเป็น park ที่อยู่ก่อนถึงหาดบอนไดนิดหน่อยนะคะ เราจะเริ่มเดินจากตรงนี้นะคะ เลียบชายฝั่งนะคะ ไปจนถึงเวเวอรี่นะทุกคนที่จะมีสุสานนะคะ และเขาจะมีสะพานไม้ริมสุสานให้เราได้เดินชมวิวนะคะ สวยมากเห็นรูปมานะ เราเคยไปแล้วครั้งหนึ่งนะ แต่ตอนนั้นน่ะ ตรงนั้นเขายังไม่มีสะพานไม้ทุกคนเราก็ต้องเดินทะลุสุสานเพื่อไปถึงกูจีนะคะ แต่วันนี้เราจะไปชมสะพานไม้นั้นกันนะทุกคน สำหรับทางเดินนะคะ ก็บอกได้เลยว่าเป็นทางเดินที่ง่ายนะเพื่อนๆ คือทางเขาจะสะดวกสบายเป็นพื้นเรียบๆ ไม่ได้ปีนป่ายใดๆนะคะ แต่ก็แนะนำว่าถ้าคิดจะมาเดินก็ให้ใส่รองเท้าที่ support เหมาะแก่การเดินเนาะ เพราะระยะทางมันก็ค่อนข้างไกลนะคะ และก็แนะนำให้มาวันที่ลมไม่แรงจนเกินไปนะ พกหมวกมาด้วยนะคะ เพราะว่าแดดแรงมากต่อให้เป็นแบบหน้าหนาวหรือหน้าใดถ้ามาเดินริมทะเลออสเตรเลียนะ จะเจอกระแดดที่รุนแรงมากค่ะเพื่อนๆ ซึ่งใช่ค่ะวันนี้ไม่ได้พกหมวกมานะ ยังดีมีแว่นกันแดดนะทุกคนแว่นกันแดดนี้ก็สำคัญนะคะ เพราะว่าจะแสบตามากค่ะทุกคน
Stumbling out of bed, and I still got you in my head from all those pretty words you said. It's like I'm wasted. Every time I see your face, I'm losing track of time and space. I don't know where I am. It's like I'm wasted, and I won't waste it. And I promise that I will stand by you forever. I can't get you out of my mind. I will follow you wherever. And I won't waste this. I'll follow you, yeah. I'll follow you, yeah.
ตอนนี้นั่งอยู่ที่สวนตรงบีช เนื่องจากสามีต้องคลี่เห็นห้องน้ำไม่ได้ต้องอยากได้เข้า ก็ได้เข้าไปปลดปล่อย ตอนนี้กำลังเดินมาละ Good Clean ไหม
Clean ครับ
<laughs> I mean the bathroom.
All bathroom is clean.
Good.
Yeah.
가자.
Go. Happy.
And I won't waste this. I'll follow you, yeah.
Yeah, I won't waste this. 'Cause no one makes me feel like you do. You make me breathless. Yeah, no one makes me feel like you do.
ตอนนี้เรามาถึงที่ไหน
ที่เจยองครับ
เรามาถึงที่บอนเต้ บีชแล้วหาดบอนเต้นะคะ หาดบอนเต้ก็เป็นอีกหาดหนึ่งที่ popular เหมือนกัน เขามีสระว่ายน้ำธรรมชาติด้วย เดี๋ยวเราเดินไปทางนั้นกันนะ แต่ตอนนี้ area แถบนี้เขา
Raining.
เออใช่ฝนตกเฉยเลย
What
area แถวนี้เขาปิดทำการก่อสร้างเราต้องเดินอ้อมโอ้ยแถวนี้บ้านแบบเรียงเป็นตับอยู่นะ
this?
ดูสิ เพียบเลย แล้วค่ะทุกคนที่ที่เราตั้งใจจะมานะ ซึ่งมันเป็นสะพานไม้ริมหน้าผาข้างสุสาน <laughs> ดูดีไหมคือเราเคยมาแล้วครั้งหนึ่งตอนนั้นน่ะประมาณ 8-9 ปีที่แล้วอ่ะเขายังไม่มีสะพานไม้ไงทุกคน อันเนี้ยเขาสร้างเพิ่มมาสวย เดี๋ยวจะลงไปเดินนะ เมื่อครั้งที่มาครั้งที่แล้วคือต้องเดินตัดในสุสานทุกคน สวยเหมือนกัน แต่ตอนนี้คนนี้ไม่ไหวแล้วค่ะถึงชนะ อย่างที่รู้กันนะว่าซิดนีย์เนี่ยเป็นเมืองที่มีชายฝั่งชายหาดเยอะมากใช่ไหมทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบเล่นเซิร์ฟก็อาจจะมาทางแถบบอนไดบอนเต้นี้นะคะ ฝั่งตะวันออกนี้นะ ก็จะเหมาะกับการเล่นเซิร์ฟดูพระอาทิตย์ขึ้นอะไรทำนองนี้นะคะ ส่วนใครที่ชอบน้ำนิ่งๆหน่อยนะ ก็อาจจะไปในอ่าวซิดนีย์ทุกคนก็จะเป็นพวก Milk Beach Shark Beach แถบ Vaucluse พวกนั้นนะคะ ทางใต้เนี่ยก็จะเป็นโซนทะเลที่มีรถไฟถึงอย่างโคนูล่านะ จะเป็นแถบเดียวเลยแถบอื่นเนี่ยไม่มีรถไฟถึงนะทุกคนต้องนั่งรถเมล์หรือว่าขับรถมานะคะ หรือว่าจะไปทางแถบ Northern Beach Manly อย่างเงี้ยฝั่งนั้นก็ทะเลสวยเหมือนกันนะคะ เหมาะกับการ road trip ด้วยนะ เพื่อนๆก็จะมีแบบ National Park ด้วยนะคะ ใครที่ชอบทะเลนะ มาซิดนีย์ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพื่อนๆ มีทะเลสวยๆ ให้ชมเยอะ แต่ก็เลือกมาในช่วงอากาศที่เหมาะสมนะ ถ้ามาหน้าหนาวนี่บอกเลย เดินเดินริมทะเลไม่ไหวลมแรงมาก เนี่ยหน้าร้อนกำลังจะมาแล้วนะคะ ออสเตรเลียหน้าร้อนปลายปีนะทุกคน ยังไงใครหาที่เที่ยวช่วงคริสต์มาสลองคิดถึงออสเตรเลียได้นะคะ
Hi, how are you?
ได้โค้กจากน้องมา น้องผู้ชายชื่อน้องชื่ออะไรนะเบบ What is his name? His shop name Jess Jesse
No idea.
แล้วก็น้ำสดชื่นเลย How many you collect water?
Yes. 10 cent.
เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองกันแล้วนะคะทุกคน เราเดินมาจนถึงจุดที่เราพอใจแล้ว เราไม่ได้เดินไปถึงกูจีนะ บางคนเขาเดินกันไปถึงกูจีแต่แบบไม่ไหว ร้อน
Wait.
สวัสดีวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆ วันเสาร์วันนี้แถวบ้านเรานะคะ เขามีงานเรียก Granny Smith นะคะ ก็คืองานที่ระลึกถึงคุณยาย Granny นะคะ ก็คือคุณยายสมิธเขาชื่อจริงๆก็คือชื่อมาเรียแอนสมิธเป็นบุคคลที่ค้นพบแล้วก็เพาะพันธุ์แอปเปิลเขียวทุกคนแอปเปิลเขียวพันธุ์ Granny Smith ถ้าใครอยู่ออสเตรเลียก็น่าจะเคยเห็นใน Woolworths ในอะไรพวกนี้นะ มันเป็นแอปเปิลสีเขียวที่มีความเปรี้ยวๆหน่อยอะไรประมาณนี้คือแถวบ้านเราเมื่อก่อนนะโซนเนี้ยเขาจะเป็นโซนเพาะปลูก เป็นโซนเกษตรอะไรนะ ก็จะเป็นเพาะปลูกแอปเปิลกัน ซึ่งก็มี ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อมาเรียแอนสมิธเนี่ยเป็นผู้ค้นพบนะ ทุกๆปีในย่านนี้นะคะ ย่านแถวบ้านเราซึ่งชื่อย่านว่าอีสต์วูดนะ ก็จะ มีการจัดงานชื่องานว่า Granny Smith ทุกคนที่จะก็เหมือนเป็นการระลึกถึง ผู้ค้นพบพันธุ์แอปเปิลเขียวนี้ แล้วก็เป็นงานที่เหมือน ให้คน local ได้มาขายของได้มามีกิจกรรม มีการสร้างความสามัคคีอะไรอย่างงี้กันนะคะ ก็เป็นงานใหญ่มากเพื่อนๆ คือเราก็เพิ่งย้ายมาอยู่ที่นี่ได้ไม่ถึงปีใช่ไหมล่ะ ก็อันนี้จะเป็นครั้งแรกที่จะเคยไปงานนี้นะทุกคนเขา ถือว่าเป็นงานใหญ่ของย่านนี้เลยแหละ มีสวนสนุกด้วยคุณแม่ นึกว่างาน Easter Show ค่ะ ยังไงเดี๋ยวไปเดินดูงาน Granny Smith ด้วยกันนะคะ
Okay, Buddhist Compassion Relief. Tzu Chi Foundation Eastwood, supporting and caring for each other to make a beautiful neighbourhood. Practicing.
ไปซื้อเสื้อร้านนั้นดีไหม แอปเปิลมากคุณแม่ ตรงนี้มีร้านไทย โอ้ยมีไส้กรอกด้วย ไส้กรอกอีสาน Police Police อุ้ยกดผิด คุณตำรวจ เออ
ต้มปอมปอมไหม
<laughs> อันนี้รถขยะทุกคน <laughs> รถขยะขบวนรถขยะ ชอบมาก <laughs>
Happy ไหม
อ่ะแล้วก็ ambulance ambulance
อ๋อ
ambulance
SES is the
อ๋อไม่ใช่
beach อ่ะเนี่ย
beach เออเรือเรือ
No no beach in Eastwood นะ
เออ นึกถึงเพื่อนเลย เพื่อนฉันก็ชอบถัก
마일로네.
ร้านโดนัท อ๋อ tap ไง you know
아, tap dance.
tap dance ได้ทาร์ตมา จะยองเอาไปฝากใคร จะยองเขาซื้อไปฝากที่ทำงาน ดิฉันไม่กินเพราะดิฉันลดน้ำหนักโอ้แบบน่ากินมากเลยนะดูสิ เป็นโปรตุเกสทาร์ต
Not for you นะ Please.
ย่านนี้นอกจากจะเป็นย่านไชน่าทาวน์แล้ว ก็เป็นย่าน โคเรียทาวน์ด้วยใช่ไหม ซึ่งผู้สนับสนุนหลักก็คือของงานนี้ก็คือนี่ค่ะ มาถึงนี่เลยจ้ะ ชินรามยอนนะจ๊ะ คิวยาวมาก เขาแจกอะไรสักอย่างฟรีนั่นแหละ เราก็อยากได้เหมือนกันนะ อ๋อเขาให้เล่นเกมแบบ 10:30 อ๋อ เออ เขามีแจกฟรีเนอะ เอาชินรามยอนไหม ฟรี I see how they cook. Oh, dry วันนี้
Look like the
อ๋อ they make
fry one.
a stir fry. Try.
We try.
맛있어?
Kind of carbonara.
คาโบนาร่าเหรอ เขามีของเล่นด้วยล่ะ โอ้โห จริงจังมากเธอ และสำหรับมื้อแรกวันนี้ก็คือ ยำวุ้นเส้น น่ากินไหม เครื่องก็ฉ่ำอยู่ กุ้ง อร่อยนะ ยำวุ้นเส้นพี่เขาอร่อยอยู่นะ โอ้ยตายแล้ว นกแตกตื่นหมดเลย ว้ายสงสารนก โอ้ยสงสารนกอ่ะ สงสารนก ขอปิดคลิปวันนี้กันด้วยพลุนะคะทุกคนพลุจากงาน Granny Smith นะทุกคนมีจุดพลุตอนคืนคิดดูว่ายิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนจุดอยู่ประมาณเกิน 5 นาทีเพื่อนๆสงสารน้องนกมากเลยคือแตกตื่นร้องใหญ่เลยนะสงสารขอโทษด้วยนะคะหนูนกที่มนุษย์ทำให้หนูแตกตื่นหลับๆอยู่ต้องตื่นเลยนะและสำหรับเพื่อนๆที่ติดตามกันมาจนถึงตอนจบนะคะแล้วก็ติดตามกันเสมอมาขอบคุณมากๆเลยนะคะยังไงเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนใครที่ชอบคลิปและยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะวันนี้ต้องไปก่อนแล้วขอบคุณทุกคนที่ติดตามเสมอมาอีกครั้งหนึ่งนะไปค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ